ก็ยังอยู่ปานนั้นไม่เคยเพิ่มไม่เคยลดไม่เคยเปลี่ยนนี่แสดงให้เห็นว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงมองการไกลว่าโลกนี้ต่อไปคนมันต้องมากขึ้นเปิดเมื่อคนมากปัญหามันก็ต้องมากตามต้องแย่งกันกินต้องแย่งกันอยู่ต้องแย่งกันจมรู้ ถ้าไม่มีธรรมะเข้ามาช่วยในการดำรงชีวิตมันก็เกิดความสับสนวุ่นวาย หาความสงบสุขไม่ได้ธรรมะคืออะไรล่ะลูกพระพุทธเจ้าสอนง่ายๆเข้าใจไม่อยากธรรมะก็คือหน้าที่หน้าที่ก็คือธรรมะ คนไหนรู้จักธรรมะคนนั้นก็รู้จักหน้าที่คนไหนรับผิดชอบต่อหน้าที่คนนั้นก็มีธรรมะ หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถบ้านเมืองเราที่มันเกิดความสับสนวุ่นวายง่าความสงบสุขไม่ได้เพราะคนไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองผู้ใหญ่ทำไมรู้หน้าที่ผู้ใหญ่ทำไมล่ะอย่าหวังหรอกว่าหมู่บ้านนั้นที่เจริญ กำนันก็เช่นกันทำไมรู้หน้าที่กำนันทำไมล่ะอยากตำบลนั้นแต่พัฒนา จันใดก็จันนั้นผู้นำประเทศก็เช่นกันถ้าไม่รู้หน้าที่ผู้นำประเทศนั้นคืออะไรบ้านเมืองก็ห้ามมีความสงบสุข ทีนี้กว่าใจเด็ดสัก มาอยู่ในวัดนี้คำว่าศิษย์โจวัดสัตโจเจ้าก้องโลกนองโจเจ้านายโลกยิ่งใจโจพ่อโจแม่ วันนี้จ้านไม่จะมาเล่ง่ากำไรสยามอยู่เบ้อโลกของคุณแม่เกซ่อนสมวงตั้งสามคนเป็นใจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น นารินศักดิ์สมวง จักใจสมวงใจสิ้นสมวงตั้งสามคนนี้ โจพ่อโจแม่ได้โดยเฉพาะคนที่จ้องจักใจสมวงนี่ก็เป็นถึงอาจารย์ ไปอยู่ที่ไหนก็ปล่อยโจพ่อโจแม่เพราะคนเราเกิดมาคนคนหนึ่งเลือดพ่อกลึงเลือดแม่กลึงอยู่ในตัวเราแล้ว ทีนี้คว้าใจมาในวัดเช่นกันมาเป็นศิษย์วัดก็ปล่อยโจวัดไปกันผมต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้ความรักความเมตตาตลอดจนถึงความรู้ด้านวิชาธรรมะ หลังจากจบวิชาธรรมะที่วัดท่าทองแห่งนี้ กลับไปยังนครเทพสิงหนผมก็จะกลับมาที่วัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทดแทนบุญคุณท่านอาจารย์ครับอืมดีแล้วกว่าใจเออคนเตโรจักบุญคุณคนคนคนนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องไม้ของคนดีลูกนะครับท่านอาจารย์
ครับนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ ผมนายนุ่ยทำความเคารพท่านอาจารย์ครับ
ไหว้พระนายนุ้ยครับ กราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพผมนายเถงทำความเคารพท่านอาจารย์ครับไหว้พระนายเถงครับ เออกราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพกับผมบังสมอขอทำความเคารพท่านอาจารย์ ไหว้พระและลูกนายสมออันนี้ไม่ใช่ลูกนายสมอนะ อันนี้คือพอมันเลย แต่เล่นไม่ออกก็ว่าพอว่าลูกอันนี้มันอยู่ปะนั้น คนเรานายหมอเออที่ไอ้คนรักนั่นก็เพราะคำพูด จะให้คนเกลียดก็เพราะคำพูด พูดได้ก็พูดเป็นมันไม่เหมือนกันหรอก ทีนี้คำพูดก่อนเราพูดนั้นเราเป็นนายมันแต่หลังจากเราพูดออกไปแล้วมันกลับมาเป็นนายเรา ไล่ต่อไล่คนต้องเสียคนเพราะคำพูด ไล่ต่อไล่คนยังอยู่ในคุกในร่างเพราะคำพูดไอ้นี่เคยมั่งท่านไม่ต้องบอก เพราะฉะนั้นเราต้องคิดก่อนต่อพูดไม่ใช่พูดแล้วต่อคิด ไอ้พูดเล่นพูดนุกพูดม้วนส่วนว่าเราพูดได้หรอก ไม่ใช่เตตรงนี้คำพูดปนนั้นต้องไปพูดแก่ร้านน้ำจ้าล่าคอยรถวงเล่าข้าวราวตากนกลงเตจือนำย่างสด ตรงนี้มันลงธรรมะซาละ ควรพูดในสิ่งที่มีธรรมะพูดแล้วมีสาระพูดแล้วเกิดประโยชน์ การพูดแบบไหนสมอก็เรียกว่าคนไม่รู้จักกาลเทศะในการพูด นายนุยโรไม่โลกาลเทศะคืออะไรโรครับโรบอกไอ้นายหมอโรกันดิลูก
กาลนี้ไม่ถึงเวลาครับ